สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบคำถาม assignment ที่ 13 นะครับผม ข้อที่ 1 นะครับผม คนทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญกับปัญหาในเรื่องสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะครับ นักการตลาดนะครับควรมีการที่จะเรียนรู้และศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของกลุ่มผู้บริโภคนะครับ ว่าพวกเขานั้นมีแนวโน้ม หรือมีการอนุรักษ์ ความนิยม หรือมีการบริโภคผลิตภัณฑ์ในรูปแบบไหนนะครับ เช่น การใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นวัสดุย่อยสลายได้ หรือการใช้วัสดุที่นำสิ่งของมารีไซเคิลซึ่งจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์และคุณค่าให้กับแบรนด์ได้ด้วยนะครับผม ข้อที่ 2 นะครับผม กล่องโฟมลังโฟมนะครับ ไม่นิยมกลับมารีไซเคิลแต่จะถูกนำไปกำจัดด้วยการฝังกลบนะครับ เมื่อมีปริมาณมากขึ้นก็จะทำให้เป็นปัญหาขยะในระยะยาวได้นะครับ ต่อมาพลาสติกนะครับผม มีอายุการใช้งานที่สั้นนะครับ แต่ใช้เวลาย่อยสลายนาน การทำลายคือการเผาหรือฝังกลบนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบในวงกว้าง ทั้งสร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อม และส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศกลางทะเล ห่วงโซ่อาหาร และการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศทะเลนะครับ ต่อมาข้อที่ 3 นะครับ แต่ละพื้นที่นะครับก็จะมีวิธีการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งโดยส่วนมากทั้งทางเอเชียและตะวันตกได้มีการงดหรือห้ามผลิตสินค้า หรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งบริโภค อุปโภค ด้วยวัตถุบางชนิดที่ส่งผลเสียต่อธรรมชาตินะครับ ความแตกต่างนะครับผมของแต่ละพื้นที่นะครับจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมของการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าชาวตะวันตกจะมีความตระหนักและความตื่นตัวมากกว่าชาวเอเชียอยู่เล็กน้อยนะครับ กลุ่มของกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ